บทสวดมนต์พระพิฆเนศ ห้วยขวาง เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนัง พรหมาสหปตินามะ อาทิกัปเป สุอาคโต ปัญจะ ปะทุมังทิสวา นะโมพุทธายะ วันทนัง โอมอิทพิคเนสวนอิ จะมหาพรหมา มหิทธิเดชา สัพพะเสนหา ประสิทธิเม